ร้านอาหารอิตาเลียนที่สุขุมวิทไหมแก ร้านเนี้ยได้มิชลินสองดาวเลยนะ เสาร์นี้ไปลองกัน
แล้วก็ปิดท้ายด้วยครัวซองร้านเดิมด้วยนะแก ครั้งที่แล้วอ่ะยังกินไม่หายอ่ะเวีย
โอเค เผื่อเราจะได้ไอเดียใหม่ๆไปลองทำเป็นอาชีพเสริม เดี๋ยวนี้เขาขายออนไลน์กันหมดแล้วนะ เดี๋ยวฉันไปรับ แกอย่าลืมเอา เฮ้ยแก เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันโทรกลับ แม่โทรมาว่ะ โอเคโอเค แค่นี้แหละ ฮัลโหลแม่
สวัสดีลูกเป็นไงกินข้าวหรือยังลูก
กำลังกินเลยจ้า นี่พิซซ่าจ้ะ
อืมกินพิซซ่าอีกแล้วทำไมไม่กินข้าวบ้างล่ะลูก
ก็มันสะดวกอะแม่ โทรปุ๊บ รอแป๊บ เขาก็มาส่งหน้าประตูเลยนะแม่ ว่าแต่แม่มีอะไรจ๊ะ
ก็วันอาทิตย์เนี้ยแม่จะวานให้แพรมาเอาของจากแม่ไปให้ยายหน่อยลูก
ได้จ้า เดี๋ยวแพรเอาไปส่งไปรษณีย์ให้
อุ๊ยไม่ได้ลูกลูกอาจจะต้องเอาไปให้ยายด้วยมือของลูกเอง
โหแม่ เดี๋ยวนี้ขนส่งเขามีตั้งเยอะแยะ ไม่มีใครเขาเอาไปส่ง
ไม่ได้ลูกจะต้องมาเอาของไปส่งให้ยายด้วยมือของลูกเอง
ก็ได้จ้ะแม่ เดี๋ยวแพรจะชวนบีวี่ไปเที่ยวด้วย
น่ารักที่สุด
จ้าแม่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อย่าให้ไหม้นะตา
ถึงแล้วบีวี่ หืม หืม ไม่ได้กินหอมข้าวแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะคิดถึงสมัยตอนเด็กๆที่แม่เคยพามาเลยอะไปไปกัน ยายจ๋า
อ้าวมากันแล้วเหรอลูก
สวัสดีจ้ะยาย
หวัดดีลูกหวัดดีลูกนี่ยายเพิ่งหุงข้าวเสร็จใหม่ๆเลยมากินข้าวกันเร็วมา
จ้ะ
มาถึงกันแล้วเหรอจ้า
สวัสดีจ้ะตา
สวัสดีลูกนี่ปลาดุกทองหลังบ้านตาย่างเตรียมไว้ให้หอมหอมมากินข้าวกันมาเร็วเร็วเร็ว
จ้ะ
เร็ว
ฉันไม่กินนะแก กินข้าวเดี๋ยวอ้วนอ่ะ งั้นฉันกินครัวซองก็แล้วกัน อุตส่าห์ตั้งใจทำมาให้ยายกินแท้ๆ ไม่คิดว่าต้องมากินเอง
เดี๋ยวนะบีวี่ ข้าวกับครัวซองมันก็คาร์โบไฮเดรตเหมือนกันนั่นแหละ กินแล้วมันก็อ้วนเหมือนกัน หรือว่า แกกินไม่เป็นหรอ อ๋อไม่เป็นไร งั้นถ้าแกไม่กินอ่ะฉันกินนะ หอมข้าวจนทนไม่ไหวแล้วอ่ะ ข้าวยายอร่อยมากๆเลยอะค่ะ คุณตากับคุณยายจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ ต้องดูแลแพรกับบีวี่อีกตั้งหลายวันแน่
โอ้ยไม่เหนื่อยหรอกนะ นี่ นานๆหลานมาเยี่ยมตายายทีนึงแล้วเดี๋ยวหนูนะพวกหนูไปเห็นท้องทุ่งนาเห็นธรรมชาติขี้คร้านจะติดใจอยากมาเที่ยวอีกเอาอย่างนี้นะกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวตาจะพาไปดูมรดก
มรดก
อืม
ตากับยายมีมรดกไว้ให้แพรด้วยเหรอคะ ไงล่ะบีวี่ฉันมีทุนทำขนมและ
ไปแล้ว เห็นนั่นไหม ก่อนที่เราจะได้ต้นข้าวเต็มแปลงนาเนี่ยนะ ชาวนาต้องเดินตากแดดทั้งวัน เพื่อหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กระจายไปทั่วผืนนาเนี้ย ต้องทนแดดทนร้อนขนาดไหน
โอ้โหคุณตาไม่ต้องบอกหรอกค่ะว่าร้อนขนาดไหนแค่หนูนั่งรถตากแดดมาแค่เนี้ยพวกหนูก็จะทนไม่ไหวกันอยู่แล้ว
ใช่แกไม่รู้ว่าพวกเขาอะทนตากแดดอย่างนั้นได้ยังไง
อืม นี่ดีนะ สมัยเนี้ยยังมีเครื่องทุ่นแรง ถ้าเป็นสมัยก่อน ตาต้องเดินเอามือหว่านข้าวไปทั่วเลย ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนเชียวละไอ้หลานเอ้ย เฮ้ย
ยายกำลังหิวเลย
อ่ะนั่น เขาพักกินข้าวกันพอดีเลย ไป เราไปทักนาๆเขาหน่อยนะ
ค่ะ ไปบีบี้
อ้าวตากบตาจ๋ากินข้าวก็อยู่แล้วจ๊ะ
ครับกินข้าวครับลุง
เออฉันอิ่มแล้วไม่เป็นไร
หุยฉันเห็นแล้วหิวเลยอะแก
ฉันก็หิวเหมือนกัน
อืม อ่ะรถใครนะ
สวัสดีครับกำนัน
สวัสดีครับกำนัน
สวัสดีค่ะน้ากบน้าจ๋า
หยิบแว่นตาดำแน่เลย
ฉันว่าครีมกันแดด
อุ้ยเท่จัง
ทันสมัยสุดๆอ่ะ
เนี่ยเหรอกำนัน
ฉันก็นึกว่าต้องเป็นผู้ชายพุงโตมีผ้าขาวม้าคาดเอวซะอีก
นี่นะกำนันแก้ม แต่ก่อนเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ขึ้นมาเป็นกำนันได้ปีหนึ่งแล้ว
นี่คงเป็นหลานสาวตาที่บอกไว้เมื่อวานว่าจะมาหาใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะนี่แพรหลานสาวผมและเพื่อนเขาชื่อบีวี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเก่งจังเลยนะออกมาข้างนอกไม่กลัวแดดกันเลย
นั่นแหละถาม
แกนั่นแหละถามสิ
แก แหละ
แกนะถาม
มีอะไรเหรอ อยากจะถามอะไรกำนันเหรอจ๊ะ
เออคือว่า พวกเราอยากรู้นะคะว่าทำไมกำนันถึงได้หุ่นดี ผิวสวย ทั้งๆที่ต้องออกไปตากแดดทุกวันแบบนี้นะคะ
ผู้หญิงแล้วนะ เรื่องผิวและรูปร่างจะดูดี สิ่งสำคัญที่สุดคือการกินจ้ะ ถ้าอยากรู้ว่ากำนันกินอะไรถึงดูดีอย่างนี้งั้นเย็นนี้มากินข้าวบ้านกำนันไหมจ๊ะ
ไปค่ะไป ไปนะแก ฉันว่าบ้านกำนันมีของอร่อยกว่าบ้านตายายแกแน่ๆเลย
โอ้ยสวยจังเลยตา
เออสวยไหมแปลงเนี้ยก็เป็นต้นข้าวที่เริ่มโตจากเมล็ดข้าวที่เราเห็นเขาหว่านมาตอนกลางวันเนี้ยแล้วกว่าจะโตขนาดนี้ได้เนี่ยนะชาวนาต้องคอยให้ปุ๋ยให้น้ำคอยทนุถนอมอย่างดี
เฮ้ยแก ดูนั่นดิ มีหนุ่มมาบินโดรนเล่นตรงนี้ด้วยอ่ะ
อะไร
โอ้ยดูดีด้วยนะแก ฉันอยากหัดบินโดรนบ้างจังเลย
นั่นน่ะเป็นชาวนากำลังจะพ่นปุ๋ย
ฮะ
ฮะ
ชาวนา
ชาวนา
ใช่ แต่ว่าไม่ใช่ชาวนาธรรมดานะได้ยินว่าจบเกษตรพืชไร่จากประเทศนอกซะด้วยและเขาเองนะอยากจะกลับมาพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยชาวนาและที่สำคัญนะเขายังเป็นแฟน
สวัสดีครับคุณตา
เออเออ
พาใครมาดูที่นาเหรอครับเนี่ย
อ่านี่หลานสาวมาจากกรุงเทพเขามาเยี่ยมยายด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบีวี่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอิร์ธครับ
เห็นคุณตาบอกว่าพี่เรียนจบจากเมืองนอก ตั้งใจมาพัฒนาบ้านเกิด ดีจังนะคะ
ก็แค่อยากให้ข้าวของบ้านเราเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้น จะได้สู้ข้าวสาลีแล้วก็แป้งขนมปังได้นะครับ เพราะตอนที่ผมอยู่เมืองนอกเนี่ยทำให้ผมรู้ว่าข้าวของไทยเนี่ยมีชื่อเสียงระดับโลก ฝรั่งเขาชื่นชอบมากเลยนะครับ แต่พอผมกลับมาเมืองไทย ก็กลับเห็นคนไทยกินแต่ขนมปัง กินพิซซ่า
อืม
แล้วทำไมพี่ถึงมาอยู่ต่างจังหวัดอะคะ พี่ทำงานในเมืองก็ได้นี่
ผมคิดว่าการที่จะแก้ปัญหาอะไรสักอย่างเนี่ย ผมต้องลงมาดูมาศึกษาปัญหาด้วยตาผมเอง ถ้าผมทำงานในเมือง ผมคงไม่รู้ว่าชาวนาที่นี่เขามีปัญหาเกี่ยวกับแมลง ข้าวดีด แล้วก็ปัญหาสารพัด และที่สำคัญนะครับ ผมได้มาเจอแฟนผมที่นี่ด้วย ก็คิดว่าอยากจะสร้างครอบครัวที่นี่ครับ ทำนาด้วยกันแล้วก็มีลูก
ไอ้ที่ประโยคสำคัญสำคัญนะ ไม่ตั้งใจฟังทั้งนั้น เอ๊ะ
ค่ะ
มาครับ เดี๋ยวพี่สอนบินโดรนพ่นปุ๋ยให้ ไป
ไปค่ะ
ยายรออยู่แล้วเดี๋ยวตาเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อยากไปบินโดรนอีกทุกวันเลยอ่ะ อืม หอมจังเลยยาย
นี่ยายเพิ่งทำเสร็จเลยนะ เอาไปให้เพื่อนกินด้วย แต่ระวังร้อนนะไป
แพ้แต่เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวบ้านกำนันแล้วนะ
โอ้ยกินรองท้องนิดเดียว ถ้าแกไม่กินอ่ะ ฉันกินนะ ไปเลย
ฉันว่าฉันกินรองท้องสักหน่อยก็ดี
อ้าว ไหนว่าลองท้องยังไงล่ะ อร่อยเลยสิเนี่ย นี่ยายทำมาเพิ่มให้อีก
อร่อยมากเลยจ้ะยาย
ใช่จ้ะ ไม่คิดว่าข้าวเหนียวกับกล้วยในสวนเนี่ยจะทำออกมาเป็นของกินได้อร่อยขนาดนี้
อืม ของดีบ้านเรายังมีอีกเยอะแยะเลยนะ โดยเฉพาะข้าวกับข้าวเหนียวเนี่ย เอามาทำขนมได้อีกมากมายเลย เอาอย่างนี้ พรุ่งนี้ยายจะมูนข้าวเหนียวกินกับมะม่วงให้เอาไหม
เอาจ้ะ ตาจ๋า แล้วมรดกที่ตาบอกจะพาเราไปดูล่ะ
โอ้ยังยังไปไม่ถึงเลยก็พวกหนูอะมัวแต่บินโดรนเล่นยังอยู่เอาไว้พรุ่งนี้ตาก็พาไปใหม่นะ
จ้ะ
นี่ของแพรจ้า อันนี้ของบีวี่
เป็นไงล่ะ ของอร่อยของแกอะ
ไอ้ฉันก็นึกว่าเป็นสเต็กหรือปลาแซลมอน
อ่ะ กินกันเลยกับสาวๆ เชิญเลยจ้ะ อืม
ปกติแล้วกำนันกินข้าวแบบนี้ทุกมื้อเลยเหรอคะ
ก็ไม่ทุกมื้อแล้วจ้ะ บางมื้อก็เป็นพวกอกไก่นึ่ง พวกปลานึ่ง
แล้วกำนันกินข้าวแบบเนี้ยไม่กลัวอ้วนเหรอคะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำหนักหรอกนะจ๊ะ อย่างข้าวไรซ์เบอร์รี่ของแพร ข้าวสามสีของบีวี่ หรือจะเป็นข้าวกล้องของกำนัน ข้าวพวกเนี้ยไม่ขัดสี ซึ่งมีกากใยสูงทำให้อิ่มนานย่อยช้า ถ้ากินข้าวนี้เข้าไปแล้วนะ ร่างกายจะเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลช้าลง เหมาะกับสาวๆที่ต้องการลดน้ำหนักเลยจ้ะ วันนี้กำนันอยากให้ชิมหลายอย่าง ก็เลยหุงทีเดียวสามชนิดเลยจ้ะ
แต่หนูเคยกินแต่ข้าวขาว ข้าวแบบนี้ไม่เคยกินเลยค่ะ
หนูก็เหมือนกันค่ะ หนูคิดว่าสีมันแปลกๆอะ
ลองกินดูก่อนนะ เราจะรู้ว่ากินไม่ยากอย่างที่คิดไว้เลย ลองกินเลยจ้ะ แต่ก่อนกำนันก็กินไม่เป็นหรอกนะ แต่พอส่องกระจกแล้วเห็นตัวเองเริ่มมีหน้าท้อง ก็เลยหามาผสมทีละนิดทีละนิด จนตอนนี้กินได้สบายแล้วล่ะ นี่ถ้าใครอยากเอาข้าวพวกนี้ไปเป็นแป้งสำหรับทำขนม กำนันว่าน่าจะสู้แป้งจากข้าวสาลีได้สบายเลยล่ะ
อืม พวกเราก็กำลังจะทำเบเกอรี่สำหรับขายออนไลน์เพื่อหารายได้เสริมอยู่พอดีเลยค่ะ น่าลองนะบิวี่
ก็ไม่เลวนะ ใช้แป้งจากข้าวที่มีประโยชน์ แถมเสริมจุดขายได้อีก ว่าแต่กำนันทั้งสวยทั้งหุ่นดีขนาดเนี้ย คงมีหนุ่มๆมาจีบเยอะเลยสิท่า
<laughs> ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ เรียกว่าหัวบันไดไปแห้งดีกว่า แต่ตอนนี้ปิดสัมปทานไปแล้วจ้ะนั่นไงเจ้าของสัมปทาน
เจ้าของสัมปทานหัวแก
แล้วยังไม่หมดนะ ประเทศไทยยังมีข้าวประจำถิ่นหลายชนิด ที่ทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์ อย่างเช่นข้าวเหนียวเขี้ยวงูของทางภาคเหนือ ข้าวก่ำที่มีเม็ดม่วงดำคล้ายๆกับข้าวไรเบอรี่ ข้าวเหลืองปะทิวของจังหวัดชุมพร ข้าวหอมมะลิมันปูที่มีแคโรทีนสูง หรือว่าจะเป็นข้าวสังหยดของจังหวัดพัทลุงที่มีเมล็ดสีแดงนุ่มอร่อย
โอ้โห ประเทศไทยเรามีข้าวสายพันธุ์เยอะ แล้วก็คุณประโยชน์เยอะเหมือนกันนะคะ
ยังมีอีกมากจ้ะ แต่มีข้าวอย่างหนึ่งที่กำนันยังไม่เคยลอง กลัวครอบครัวจะมีปัญหา
ข้าวอะไรเหรอจ๊ะกำนันที่กินแล้วครอบครัวจะมีปัญหา
ข้าวลืมผัวไงจ๊ะ คงอร่อยจนลืมผัว กำนันก็เลยไม่กล้าลอง กลัวครอบครัวจะมีปัญหา
<laughs> มีจริงๆเหรอจ๊ะกำนันข้าวลืมผัว
มีจริงๆ
<laughs>
อ้าวไข่เจียว
มาแล้วมาแล้วเหรอ
ร้อนๆมาแล้วจ้า
โอ
เอามามามา
้
นี
มา
่
ยขอบคุณค่
อ่ะ
ยายทำให้บีวีโดยเฉพาะเลยนะยายกลัวว่าจะกินแกงพวกนี้ไม่ได้
ะ
อ่าเอาเลยลูก
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้าตามสบายเลยนะ
เอากินเลยกินเลย
โอ้โห ตา ยาย คงจะหิวกันน่าดูเลยนะคะ หมดเกลี้ยง กินข้าวกันไม่เหลือสักเม็ดเลย
ถ้าหิวหรือไม่หิวตากับยายก็กินข้าวหมดเกลี้ยงอย่างนี้ทุกมื้อลูกเอ้ย
<laughs> เพราะเราเป็นชาวนาจึงรู้ว่าข้าวทุกเม็ดคือเหงื่อทุกหยดของชาวนาจริงๆไม่มีใครกล้ากินข้าวเหลือหรอกจ้า
ยายจ๊ะ หนูอยากรู้จังเลยอะว่าแม่ฝากอะไรมาให้ จะส่งไปรษณีย์ให้ก็ไม่ยอม บอกให้ขับรถมาให้ยายเองกับมือ
<laughs>
ฮะ แค่เสื้อกับกล่องข้าวนี่นะยาย แล้วมรดกล่ะจ๊ะตา คงหมายถึงนาข้าวทั้งหมดที่จะพาเราไปดูใช่ไหมจ๊ะ
แต่เป็นสิ่งที่หนูไปเห็นมาเมื่อสองสามวันที่แล้วนะได้เห็นความลำบากของการทำนาปลูกข้าว การที่หลานหันมากินข้าวกินขนมที่ทำจากข้าว และการที่หลานเห็นคุณค่าของข้าวทุกเม็ด ทั้งหมดนี่แหละคือมรดก ที่ตายายและแม่อยากจะส่งต่อให้ มันคือมรดกไทยที่คนไทย ต้องช่วยกันส่งต่อให้กับลูกหลาน
อือหือ อืม สุดยอด
นี่
ยายจ๊ะ ที่ตาพาหนูกับเพื่อนไปดูมาทั้งสองวัน หนูเห็นแล้วนะจ๊ะ ว่าชาวนาเขาต้องลำบากกันขนาดไหน กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ด ทั้งเหนื่อย ทั้งร้อน มีอาชีพอื่นที่สบายกว่าตั้งเยอะแยะ แล้วทำไมตากับยายยังทนทำนากันอยู่ล่ะจ๊ะ
ที่ตากับยายยังทำนามาจนทุกวันนี้ ก็เพราะพระเจ้าอยู่หัวของเราทุกพระองค์ ท่านทรงห่วงใยในชาวนา ทรงรักในผืนแผ่นดิน ในแหล่งน้ำที่เกษตรกรใช้ทำนา จนเป็นข้าวออกมาเลี้ยงพี่น้องคนไทยในประเทศ นี่ตาน่ะยังเคยไปเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวที่สนามหลวง ที่ท่านทรงหว่านในพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เอามาบูชา เอามาปลูกเป็นขวัญนา จนแตกกอต่อมาจนทุกวันนี้ มันเป็นความภาคภูมิใจ ที่ได้สืบสานอาชีพของบรรพบุรุษ อาชีพของชาวนา อาชีพที่ได้ปลูกข้าวเลี้ยงคนไทยทั้งประเทศจ้า แหมฟังกันเคลิ้มเชียว นอนกันได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องขับรถกลับบ้านแต่เช้า
นี่แก ฉันรู้แล้วว่าจะทำให้เบเกอรี่ของเราแตกต่างจากเจ้าอื่นยังไง
เอามุ้งลงข้างใน
แต่ยาย
เดี๋ยวยุงกัด <laughs> นี่นะ เอาสอดไว้ใต้เสื่อนะลูก ยุงจะได้ไม่เข้านะ
ค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะยาย
จ้า
ข้าวเมืองไทยของเรามีสายพันธุ์หลากหลายจริงๆด้วย
ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย นี่ไง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่กำนันหุงให้เรากิน แล้วก็ยังมีข้าวกล้องหอมมะลิ ข้าวหอมเก่าผสม ข้าวมะลิกลางปี ข้าวหอมใหม่
สวัสดีค่ะต้องการข้าวตัวไหนดีคะ
ขอโทษนะคะ ระหว่างข้าวหอมเก่ากับข้าวหอมใหม่ มันต่างกันยังไงเหรอคะ
ก็จะต่างกันที่อายุข้าวนะคะ แล้วก็ข้าวหอมใหม่เนี่ยก็จะเหนียวกว่า นุ่มกว่า แล้วก็หอมกว่าข้าวหอมมะลิเก่า ส่วนข้าวหอมมะลิเก่าเนี่ยพอหุงออกมาแล้วเนี่ยเม็ดจะร่วนเป็นตัวเหมือนกับที่เราทานข้าวมันไก่อะค่ะ
อ๋อ แล้วก็มีข้าวเหนียวเขี้ยวงู
เฮ้ยแก ข้าวลืมผัวที่กำนันบอกมีจริงๆด้วยอะ
ข้าวลืมผัวเหรอ
เขาเอาไว้ทำอะไรกันเหรอคะ
ส่วนใหญ่แถวนี้ก็เอาไว้ทำขนม แล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะข้าวเหนียวดำหรือว่าข้าวเหนียวลืมผัวเนี่ยก็จะมีวิตามินบีที่ผสมอยู่ในข้าวเมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยในการเอ่อรักษาโรคเหน็บชาโรคเบาหวานแล้วก็ช่วยในการขับถ่ายได้ดีด้วยค่ะ
แล้วมีแป้งขนมที่ทำจากข้าวพวกนี้ไหมคะ
ที่ร้านไม่มีค่ะแต่ส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้จะใช้เป็นแป้งสำเร็จค่ะแต่เมื่อในสมัยก่อนเนี่ยก็คือจะใช้ข้าวเสาไห้หรือข้าวเก่าเนี่ยไปบดทำเป็นแป้งทำขนมครกอะค่ะ
ว่าแต่แกจะเอาแป้งจากข้าวพวกนี้ไปทำอะไรอ่ะ อืม ฉันรู้แล้ว
เฮ้ยแก อร่อยกว่าใช้แป้งสาลีทำอีกอะแกลองชิมดูดิ
อืม จริงด้วยอะแก งั้นฉันเปิดรับออเดอร์เลยนะ เค้กกล้วยสุดฟิน กินไม่อ้วน
ใจเย็น ต้องผ่านการการันตีรสชาติจากแหล่งที่น่าเชื่อถือก่อนสิวีวี
อืม นี่แกอย่าบอกนะว่าแกหมายถึง
ยายจ๊ะเสาร์อาทิตย์นี้เตรียมตัวทำข้าวต้มมัดให้หนูกับเพื่อนกินอีกนะจ๊ะยาย
จ้าขอให้มาเถอะจ้ะเดี๋ยวยายจะเตรียมทำไว้ให้เยอะเลย
หนูมีอะไรไปฝากยายอีกแล้วจ้ะ นี่จ้ะยาย
โอ้โห ขนมอะไรอ่ะ
ทำเองกับมือเลยนะ
เพิ่งอบมาจากเตาเมื่อกี้เลยค่ะ
น่ากินจังเลย
ไว้เจอกันนะจ๊ะยาย
จ้าจุ๊บจุ๊บ